สวยสิงามได้อยู่กับสารอาหารที่เฮาปรุงแต่งให้เขาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้คลิปนี้แม่ลำไพสิมาให้อาหารเสริมพืชเฮาจ้าพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งอัปเดตเนาะจ้าเนาะ ความคืบหน้าของพืชผักที่เฮาให้สารอาหารแล้วก็ให้น้ำหมักไปแล้วเป็นแบบใดจ้าพี่น้อง แม่ลำไพอยากให้พี่น้องเฮ็ดได้อยู่ได้กินจ้าพี่น้อง ก็เลยมาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ที่มีอยู่นิดๆหน่อยๆในตรงนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับผักชีหลายๆคนก็ว่าปลูกบ่ได้กินแล้วก็เปื่อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ พยายามอย่าปลูกถี่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เพราะว่าผักชีหน้านี่ถ้าเขาล้มหรือว่าใบเขาคลุมกันนะ เขาจะเปื่อยจะเน่าจ้าพี่น้อง พยายามให้เขาห่างไว้ ถ้าเขาขึ้นมาแบบนี้เฮาก็เด็ดกินจ้าพี่น้องนี่ เด็ดกิน เดี๋ยวเขาสิเป็นดอกก่อนเนาะจ้าเนาะ เฮาสิเด็ดกินจ้าพี่น้อง สิเด็ดออกให้จ่งไว้สองสามใบพอให้เขาแตกแขนงจ้าพี่น้อง อันนี้คือเฮาสิได้กินไปโดนจ้าพี่น้อง เฮาสิได้กินไปโดน เบิ่ง พริกงามแฮงจ้าพี่น้อง แม่ลำไพสิย้ายออกไปใส่กระสอบ ตัวนี้สิย้ายออกไปใส่กระสอบจ้า มีกระถางละต้นพอดีพอดีจ้าพี่น้อง แม่ลำไพก็บ่รู้ ก็สิเป็นพริกพันธุ์ที่แม่ลำไพปลูกอยู่นี่ล่ะ ผักชีนี่คือเฮาบ่ให้ใบเขาหนาเขาคลุมกันจ้าพี่น้อง เฮาสิให้เขาเกิดห่างๆ เวลากินเฮาก็สิเด็ดยอดเลย ถ้าเด็ดยอดเฮาสิได้กินโดนจ้าพี่น้อง เฮาสิได้กินโดน ฟักทองแม่ลำไพกำลังงามจ้าพี่น้อง ผักงามด้วยสูตรนี้จ้าพี่น้อง งามด้วยสูตรนี้ สำหรับผู้ใดอยากได้กระถางเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้แม่ลำไพจมออกนี้เพื่อเว้นระยะไว้ เพราะว่าแม่ลำไพสิเอาแตงกวามาใส่มื้อนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ปลูกใส่กระถาง เพราะว่าแม่ลำไพสิบ่ให้เขาลงดินจ้า บ่ให้เขาลงดิน เพราะฉะนั้นถ้าเฮาปลูกใส่กระถางแบบนี้บ่ให้เขาลงดิน เฮาก็ต้องเติมสารอาหารให้เขาเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ต้องเติมสารอาหารให้เขาดูๆจ้าพี่น้อง จะเป็นปุ๋ยเม็ด หรือว่าจะเป็นน้ำหมักอิหยังต่างๆ เฮาก็เติมให้เขาอาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์ละเทื่อ เพราะว่าเขาบ่มีช่องทางหากิน รากเขาเดินหากินอาหารบ่ได้ไกล บ่มีหม่องหากินเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มันบ่มีหม่องหากิน เฮาก็ต้องเติมให้เขาเรื่อยๆจ้าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเห็นบ่ นี่ ถ้าเฮาปล่อยไว้ เขาสิขาดสารอาหาร มะเขือเทศจ้าพี่น้อง สำหรับมะเขือเทศเนาะจ้าเนาะ แม่ลำไพสิมาให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็จากประสบการณ์ของแม่ลำไพเนาะจ้าเนาะ มะเขือเทศนี่ถ้าเฮาบ่ปล่อยให้เขาขาดน้ำหรือว่าขาดสารอาหาร เขาสิบ่เป็นโรคเด้อจ้าพี่น้อง เขาสิสดชื่น แล้วอีกอย่างหนึ่งใบเขาสิบ่กรอบ ใบเขาสิบ่กรอบ บ่แห้มเด้อจ้าพี่น้อง ก็คือถ้าเราปลูกใส่กระถางแบบนี้คือต้องให้เขาพอน้ำต้องรดน้ำให้เขาชุ่มๆทุกมื้อทุกมื้อเขาชอบน้ำจ้ามะเขือเทศเขาชอบน้ำและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปูนขาวขาดบ่ได้ กับสารอาหารเพราะว่าอยู่กระถางแบบนี้คือรากเขาบ่ได้ลงไปข้างล่างจ้าพี่น้องบ่ได้ลงไปดิน เขาบ่ได้เดินหากินอาหารได้ไกลเขาอยู่แค่พื้นที่จำกัด เขากินสารอาหารแค่อาทิตย์เดียวก็เบิดแล้วจ้าพี่น้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถ้าปลูกใส่กระถางเราต้องเติมสารอาหารให้เขาดูๆเด้อจ้าพี่น้องนี่เด้อสำหรับผู้ใดที่ว่าปลูกมะเขือเทศแล้วบ่ได้อยู่ได้กินเขาเป็นนั่นเป็นนี่เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ พยายามทำตามวิธีของแม่ลำไพลองเบิ่งจ้าเพื่อสิได้อยู่ได้กินเนาะจ้าพี่น้องเนาะ คืออย่าให้เขาขาดน้ำแล้วก็อย่าให้เขาขาดสารอาหารเพราะว่าเราปลูกใส่ในกระถางพื้นที่เขาน้อยเขากินสารอาหารแค่อาทิตย์เดียวก็เบิดแล้วจ้าพี่น้องสังเกตสีเขาถ้าเขาสีซีดเซียวลงคือเขาขาดสารอาหารจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่ลำไพก็สิมาให้สารอาหารจ้าพี่น้องสิมาเติมสารอาหารแม่ลำไพก็สิคลุมไว้ตัวนี้คลุมไว้ เริ่มคลุมแล้วจ้าพี่น้องบ่เปิดโล่งแล้วเพราะว่า แมลงเริ่มมาถืกกินละแต่ว่าแม่ลำไพ มื้อวานนี้สังเกตเห็นก่อนที่ว่าแม่ลำไพสิให้น้ำหมัก แม่ลำไพสังเกตเห็นมีแมลงอยู่แต่ว่ามื้อนี้ มิดแล้วจ้ะ บ่มีแมลงแล้วจ้ะพี่น้องบ่มีแมลงมารบกวนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่มีแมลงมารบกวนแล้วมื้อนี้เป็นมิดๆแล้วจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพสิให้3มื้อครั้งหนึ่ง3มื้อต่อครั้งเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำหมัก ที่แม่ลำไพเฮ็ดมื้อวานนี้ ที่แม่ลำไพเฮ็ดมื้อวานนี้คือใส่บ่เบิดก็เลย หมักถิ่มไว้คืนหนึ่งนั่นล่ะแม่ลำไพก็สิเอาใส่อีกมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ แม่ลำไพก็สิ พาพี่น้องมาเติมสารอาหารอีกจ้ะพี่น้องมาเติมสารอาหารอีก สำหรับพืชผัก ต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างใส่นำกันได้เบิดจ้ะพี่น้องใส่สูตรเดียวได้นำกันได้เบิดเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่สูตรเดียวนี่ล่ะ แม่ลำไพขยายพื้นที่จ้ะพี่น้อง ขยายพื้นที่ออกนี่ แม่ลำไพเตรียมไว้ถ้าบงคะน้าถ้าเอาคะน้าย้ายคะน้าออกมา คะน้าอยู่ในแปลงเดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิได้ย้ายแล้วจ้าพี่น้อง ก็หลายๆคนก็ยังเป็นปัญหาเนาะจ้ะเนาะสำหรับการเฮ็ดผักชีแล้วว่าบ่ได้กินจ้ะพี่น้อง เฮ็ดผักชีแล้วบ่ได้กินเปื่อยเน่าในช่วงนี้หน้าฝนก็ สูตรเดียวกันสูตรเก่าล่ะพี่น้อง ก็ขอแต่ว่าอย่าขาดปูนขาวจ้ะเพราะว่าปูนขาวเขาป้องกันเชื้อโรคเชื้อราจ้ะพี่น้องคือหน้านี้ก็ ฮู้ๆกันเนาะจ้ะเนาะเม็ดฝนเชื้อโรคเชื้อรา มากับความชื้นจ้ะพี่น้องมากับความชื้นเฮ็ดให้หมักหมมเฮ็ดให้เกิดเป็นเชื้อโรคเชื้อราก็พยายามตบแต่งใบเขาออกบ่ให้เขาหนาจ้ะพี่น้องพยายามตบแต่งใบเขาออก นี่ก็คือ กำลังขึ้น กำลังขึ้นเลื้อยขึ้นไป ใกล้สิสุดข้างแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสุดข้างแม่ลำไพก็สิมีวิธีจัดการบริหารกับเขาไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับพืชไม้เลื้อยแบบนี้ สวยเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง กำลังออกดอกแทงดอกพร้อมจ้ะพี่น้อง นี่คือความชื่นใจภูมิใจจ้ะพี่น้อง ตื่นขึ้นคือหาพลังบวกแบบนี้ล่ะ คือแม่ลำไพก็สิหาพลังบวกแบบนี้ล่ะ ตื่นขึ้นแม่ลำไพสิเลาะสวนน้อยๆ นี่ซะก่อน เลาะแล้วก็ดูแลหดผัก หดน้ำ หดหยัง ให้อาหารเสริมอาหารหยัง คอยสังเกตพวกหนอนพวกแมลง คือเฮาเฮ็ดแบบนี้ เฮาบ่ได้ใส่สารเคมี เฮาก็ต้องมาสังเกตปีนตามใบตามหยังเขาเบิ่งจ้ะพี่น้อง ปีนเบิ่งว่ามีไข่หนอนไข่หยังบ่ บางเทื่อก็สิมีไข่หนอนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง ถ้าแม่ลำไพบ่มาปีนเบิ่งก็บ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ เฮาก็จัดการเขาไปแล้วก็แล้วจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เฮาสังเกตเบิ่งใบใดเว้าๆ แหว่งๆ แสดงว่ามีจ้ะพี่น้อง แสดงว่ามีหนอน เฮาต้องคอยดูแล ดูแลได้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดน้อยๆ ส่ำนี้เฮาดูแลได้ บ่มีปัญหาจ้ะพี่น้อง บ่มีปัญหา เฮาเฮ็ดน้อยๆ ส่ำนี้เฮาดูแลได้ เฮาก็คอยมาจับ มาสอด มาส่อง มาจับ มาเปิดเบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง บ่มีปัญหาจ้ะพี่น้อง บ่มีปัญหา ดูแลได้ สำหรับกากที่เฮาขยำแล้ว ที่เฮายองแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาน้ำเขาแล้ว ก็สิเอามาวางไว้ตามแปลงแบบนี้จ้ะพี่น้อง แม่ลำไพสิมาวางไว้ตามแปลง นี่ วางไว้ตามแปลง คือให้เขากลบกลิ่นจ้ะพี่น้อง กลิ่นของสมุนไพรที่เฮามาใส่ให้เขากลบกลิ่นตัวนี้ เขาสิบ่ถืกกลิ่น เขาสิบ่ถืกกลิ่นตัวนี้นี่ เขาสิบ่ถืกกลิ่นผักกาด เขาก็สิบ่มาจ้ะพี่น้อง เขาสิบ่มา สำหรับมื้อนี้ เฮาก็สิมีสูตรเพิ่มเข้ามาก็คืออาหารเสริมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อาหารเสริมที่แม่ลำไพใส่ อันนี้น้ำหมักที่แม่ลำไพเฮ็ดมื้อวานจ้ะพี่น้อง เหลือแม่ลำไพก็สิใส่อีกจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้แม่ลำไพสิใส่ซ้ำ แล้วอีก 3 มื้อแม่ลำไพก็สิเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง สำหรับอาหารเสริมที่เฮามี หาได้ง่ายๆ บ่ได้ซื้อได้หาอิหยังมากมาย แต่ว่าถ้าเฮาบ่มีนมอยู่ เฮาก็สิได้ซื้อนมนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง 10 บาทเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นมีนมหมดอายุจ้ะ นมเด็กน้อยเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นบ่กินจ้ะพี่น้อง ก็สิมีน้ำหมักตัวนั้น แล้วก็สิมีน้ำซาวข้าวเฮา หรือว่าน้ำข้าวม่าเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมีปูนขาวจ้ะ อันนี้แม่ลำไพเฮ็ดไว้ แม่ลำไพสิไปหดหลายอย่างจ้ะพี่น้อง สำหรับปูนขาวก็ประมาณจักครึ่งแก้วประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้สิใช้ได้หลายบัวจ้ะพี่น้อง สำหรับคุน้อยๆ ส่ำนี้ก็ประมาณ 5 ลิตรเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ประมาณ 5 ลิตรจ้ะ ประมาณ 5 ลิตร แม่ลำไพก็สิได้ใช้ได้หลายอยู่จ้ะ ประมาณ พี่น้องเอาใส่บัว 10 ลิตรนี่ ตัวนี้ ผสมแล้วแบบนี้กับนมจ้ะพี่น้อง ประมาณ 50 ซีซีเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ประมาณ 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตรเด้อจ้าพี่น้อง กะเอาจ้า ประมาณจักค่อนๆ แก้วจ้าพี่น้อง ผสมให้เขาเข้าๆ กัน นี่แม่ลำไพสิไปใส่กับพริกนำ ใส่กับพริกกับหลายๆ อย่างจ้าพี่น้อง แม่ลำไพสิฉีดพ่นเอา พวกพริกพวกนั้นแม่ลำไพสิฉีดพ่นเอามื้อแลงจ้าพี่น้อง ฉีดพ่นเอา อันนี้แม่ลำไพสิเก็บไว้มื้อแลง ที่เหลือก็คือสิเก็บไว้ใช้ต่อจ้าพี่น้อง เก็บไว้ใช้ต่อ นี่จ้าคือสูตรบำรุง สูตรดูแล แม่ลำไพบ่ได้เตรียมน้ำมาจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่ได้หดกับให้พี่น้องเบิ่งเลย ก็คือเก่าล่ะจ้า ประมาณ 50 ซีซีต่อน้ำ เขาเข้ากันแล้วก็เอาไปผสมน้ำใส่บัวเนาะจ้าเนาะ ผสมน้ำสามารถหดได้ทุกสิ่งทุกอย่างจ้านี่ ผักบุ้ง หดผักกับผักได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้าพี่น้อง ใส่กับมะเขือเทศ ใส่กับทุกอย่างคือ 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตรเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่ลำไพก็สิ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้จ้าพี่น้อง สิหดผักก่อนจ้า เพราะว่าฝนบ่ตกสองมื้อก็พอดีกับ คือก็สิใส่น้ำหมักตัวนี้ ผสมแล้วก็หดเลยจ้าพี่น้อง ก็บ่หดให้อิหยังมากมาย เพราะว่าดินก็ยังชุ่มอยู่ ก็หดแค่นี้จ้า คือผสมน้ำหมักแล้วก็หด แล้วก็คือพอเลยจ้าพี่น้อง สิบ่หดน้ำเปล่า สิบ่หดน้ำเปล่าก่อนเนาะ ปกติแล้วถ้าดินแห้งแม่ลำไพก็สิหดน้ำเปล่าก่อน แล้วก็สิหดน้ำอันนี้ทีหลัง แต่ว่านี่คือดินเขาก็ยังชุ่มอยู่ แม่ลำไพก็สิหดแค่น้ำหมักนี่ ก็สิลงไปหาเฮ็ดเวียกแนวอื่นจ้าพี่น้อง ลงไปเฮ็ดเวียกเคลียร์เวียกทางพุ้น สำหรับคลิปนี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าเนาะ พี่น้องนำไปใช้ลองเบิ่งเด้อจ้า ไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้าพี่น้อง หวังว่าสิเป็นประโยชน์เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้จ้าพี่น้อง สิขออนุญาตทำงานก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่มาเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพตลอดมาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ